ผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วให้เหตุผลว่าต้องการกลับไปเยี่ยมญาติขณะที่อีกส่วนหนึ่งก็ยอมรับว่ารู้สึกหวาดกลัวกับกระแสข่าวผู้นำกัมพูชาที่โพสต์ข้อความเรียกให้ชาวกัมพูชาที่อยู่ต่างประเทศรีบเดินทางกลับภูมิลำเนาหากไม่ปฏิบัติตามจะยึดบ้านเรือนที่ดินเป็นของหลวงและอาจจะมีมาตรการตัดสิทธิความเป็นพลเมืองค่ะ
กระเดากระเดา
แต่แม่ค้าชาวกัมพูชาที่ยังขายของอยู่ในตลาดโรงเกลือไม่เชื่อกระแสข่าวดังกล่าวนะคะว่าเป็นเรื่องจริงแล้วก็ไม่รู้สึกกังวลยืนยันว่าจะขายของในประเทศไทยต่อไปค่ะ
ถ้าสมมติว่าโรงเกลือเขาประกาศว่าไม่ให้ขายแล้วนะ ไม่ให้อยู่แล้ว ต้องกลับชายแดนปิดถาวรตลอดเลย ไม่ไม่เปิดตลอดเลย อันนั้นเราก็ขนของออกไปขายฝั่งเรา
อืม
จ้าเพราะว่าหนึ่งบางเรื่องตอนนี้เราไปยังไม่ได้ เพราะว่าของเรามันอยู่ยังอยู่นี่
แต่ถ้าเกิดนายกหรือท่านฮุนเซนประกาศให้ชาวกัมพูชากลับเราก็พร้อม
ก็พร้อมแต่เขาไม่เคยประกาศเลยเขาแค่ว่าถ้าใครอยู่อยู่นี่เรารังเกียจเขารังเกียจทำลายจิตใจเราอยู่ไม่ได้
อืม
เราจะกลับแผ่นดินเรานะ
ส่วนบริเวณหน้าด่านเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยคอยอำนวยความสะดวกเปิดประตูเล็กเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาให้ชาวกัมพูชาและชาวไทยที่ตกค้างข้ามแดนกับประเทศของตนเองได้ตามความสมัครใจค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ
คนงานหลบร้อนไปนอนพักกลางวันใต้รถปั้นจันนะคะแต่ว่าคนควบคุมรถไม่รู้ค่ะทำให้ขับเหยียบร่างจนเสียชีวิตค่ะ ตำรวจสภ.บ้านบึงตรวจสอบบริเวณพื้นที่ก่อสร้างที่ตำบลหนองชากอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีค่ะที่มีการตอกเสาเข็มบนเนื้อที่ประมาณ สิบห้า ไร่พบรถปั้นจันตอกเสาเข็มที่จอดอยู่กลางพื้นที่ส่วนใต้ท้องรถนั้นพบคนงานก่อสร้างที่เป็นชายชาวเมียนมาเสียชีวิตในสภาพถูกรถเหยียบร่างนายธีรพงษ์อายุ
ตาวัน
ยี่สิบเก้า ปีที่เป็นคนควบคุมรถปั้นจันตอกเสาเข็มก็เล่าว่าได้จอดรถปั้นจันเพื่อไปพักเที่ยงตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีกระทั่งถึงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีก็ได้กลับไปทำงานตอกเสาเข็มอีกครั้งผ่านไป สิบ นาทีขณะที่เคลื่อนรถปั้นจันไปยังตำแหน่งเสาเข็มเสาที่สองก็มีคนงานวิ่งมาบอกว่าล้อรถปั้นจันเหยียบคนเสียชีวิตอยู่ใต้ท้องรถตนตกใจมากไม่คิดว่าจะมีใครมานอนอยู่ใต้ท้องรถก็คาดว่าผู้เสียชีวิตน่าจะมานอนหลบร้อนตอนกลางวันโดยที่ไม่มีใครเห็นเบื้องต้นค่ะตำรวจก็ได้ถ่ายภาพสถานที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐานพร้อมกับเชิญตัวคนควบคุมรถปั้นจันไปสอบสวนเพิ่มเติมค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ
ชายหัวร้อนชักปืนขู่คู่สามีภรรยาบนถนนเทพรัตน์สาเหตุจากการขับรถปาดหน้ากันไปมาค่ะ นายกิติอายุ ห้าสิบเก้า ปีและภรรยานางบุษบงอายุ สี่สิบสอง ปีได้นำหลักฐานที่ถูกชายหัวร้อนคนหนึ่งที่ชักปืนออกมาขู่เข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.บางแก้วโดยผู้เสียหายเล่าว่าขณะขับรถมากับภรรยาบนถนนเทพรัตน์ช่วงหลักกิโลเมตรที่ แปด อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการจู่ๆชายหัวล้อที่ขับตามหลังมาในเลนซ้ายสุดก็ได้ปาดหน้าเข้าเลนขวาจนเกือบชนกระจกมองข้างตนนึกว่าจะเรื่องจบแต่ว่ายังถูกชายคนเดิมขับปาดหน้าอีกครั้งจนเกิดการปาดกันไปมาก่อนที่จะถูกชักปืนขึ้นมาข่มขู่ค่ะ
พอปากถามอีกรอบนึงอะเราเริ่มที่จะโกรธแล้วเราเริ่มไม่พอใจแล้ว เพราะว่าในความเป็นผู้ชายถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาอะไรคุณก็ บอกกันใช่ไหมฮะ ผมก็เลยคิดอย่างนั้นผมก็ขับตามเขาก็ลดกระจกลงนะฮะลดกระจกลงเสร็จปุ๊บ เราก็ คิดว่าคงลดลดกระจกลงมาเพื่อที่เข้าซ้ายเพื่อจอดถามแล้วมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับสิ่งที่กระจกลดลงไปเสร็จมันคืออาวุธปืน
ตำรวจตามจับกลุ่มชายหัวร้อนได้ทันควันนะคะทราบชื่อก็คือนายพีรพัฒน์อายุ ห้าสิบห้า ปีพร้อมกับอาวุธปืนและกระสุน หก นัดโดยให้การว่าคู่กรณีขับรถกินเลนจากนั้นก็มีการขับปาดกันไปมาตนเร่งเครื่องหนีแต่ว่าคู่กรณีก็ยังไล่ตามมาจึงได้ชักปืนออกมาขู่ไม่ได้มีเจตนาจะยิงค่ะจากการตรวจสอบอาวุธปืนก็พบว่ามีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแต่ว่าไม่มีใบอนุญาตพกพาจึงแจ้งข้อหาพกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนโดยไม่ได้รับอนุญาตและข้อหาข่มขืนใจผู้อื่นค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ
หนุ่มอาชีพเก็บของเก่าขายเก็บหัวกระสุนปืนได้แล้วก็นำมาแกะที่บ้านแต่ว่าเกิดระเบิดจนตัวเองได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ เป็นภาพขณะที่กู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือนายวุฒิชัยอายุ ยี่สิบเก้า ปีภายในบ้านที่ตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองลพบุรีหลังเกิดเหตุระเบิดจนได้รับบาดเจ็บที่ขาขวาโดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยยังไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บได้ทันทีต้องให้ผู้บาดเจ็บถัดตัวออกมานอกบ้านเนื่องจากว่าภายในบ้านเนี่ยยังคงมีกระสุนปืนอยู่อีกหลายนัดกลัวว่าจะเกิดเหตุระเบิดซ้ำเมื่อผู้บาดเจ็บออกมาจากบ้านได้สำเร็จจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลนอกจากนี้ก็ยังมีนางน้อยอายุ ห้าสิบหก ปีที่เป็นเพื่อนบ้านถูกสะเก็ดระเบิดได้รับบาดเจ็บที่ขาไปอีกหนึ่งคนสอบสวนเบื้องต้นก็ทราบว่านายวุฒิชัยมีอาชีพเก็บของเก่าขายได้เก็บหัวกระสุนปืนจากสนามซ้อมยิงปืนของทหารมาแกะภายในบ้านแต่ว่าระหว่างนั้นเกิดระเบิดทำให้ได้รับบาดเจ็บตำรวจก็ได้ประสานชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้าตรวจสอบเพื่อเก็บหัวกระสุนที่ยังหลงเหลือเพื่อตรวจสอบสาเหตุโดย วัยรุ่นมหาสารคามนะคะคว้าดาบไล่ฟันคู่อริที่ริมคลองสมทวินอย่างไม่กลัวกฎหมายตำรวจตามไปรวบตัวได้ ต่อกันที่ตำรวจทางหลวงสระแก้วนะคะได้มีการสกัดจับรถกระบะตู้ทึบที่แอบซุกรถจักรยานยนต์ถึงเจ็ดคันเตรียมจะส่งไปที่กัมพูชาผู้ต้องหารับสารภาพค่ะว่าทำแบบนี้มาแล้ว สองถึงสาม เดือนค่ะ และนี่ก็เป็นภาพที่เห็นนะคะในขณะที่กำลังลำเลียงรถจักรยานยนต์ลงมาจากรถกระบะติดคอกเหล็กทึบทีละคันทีละคันนะคะที่เห็นนี้เนี่ยเป็นผลมาจากการที่ตำรวจทางหลวงสระแก้วตั้งจุดตรวจป้องกันอาชญากรรมและการเดินทางเข้าพื้นที่ของคนแปลกหน้าตามมาตรการยกระดับเพิ่มความเข้มชายแดนบริเวณถนนสุวรรณสอนตำบลสระแก้วอำเภอเมืองสระแก้วกระทั่งมาพบรถกระบะต้องสงสัยค่ะที่ขับเข้าด่านมาอย่างมีพิรุธโดยเฉพาะลักษณะของการบรรทุกที่มีน้ำหนักมากผิดปกติเพราะว่าบริเวณท้ายรถลดต่ำจนผิดสังเกตตำรวจจึงเรียกตรวจสอบแล้วก็พบว่าภายในตู้ทึบนั้นมีรถจักรยานยนต์บรรทุกมาเจ็ดคันจึงควบคุมตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมซึ่งผู้ต้องหาชายอายุ ยี่สิบ ปีก็รับสารภาพว่านำรถจักรยานยนต์มาจากนายตันชาวไทยที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในซอยคูบอน ยี่สิบเจ็ด แขวงท่าแร้งเขตบางเขนกรุงเทพเพื่อที่จะนำไปส่งที่บริเวณจุดนัดพบที่เป็นบ้านร้างใกล้กับตลาดโรงเกลืออำเภออรัญญประเทศที่จังหวัดสระแก้วโดยจะมีนายคิมชาวกัมพูชาเป็นผู้มารับรถจักรยานยนต์ทั้งหมดต่อไปโดยเบื้องต้นค่ะผู้ต้องหาชายรายนี้ก็ยังรับสารภาพด้วยว่าจะได้ค่าจ้างเป็นรายเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทยังไม่รวมเบี้ยเลี้ยงต่อเที่ยวอีกเที่ยวละ หนึ่งพันสองร้อย บาททำมาได้ สองถึงสาม เดือนแล้วตำรวจจึงยึดของกลางทั้งหมดเอาไว้เพราะสงสัยว่ารถจักรยานยนต์ที่นำมาในครั้งนี้อาจมีไว้โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายก่อนนำตัวผู้ต้องหาส่งดำเนินคดีตามกฎหมายที่สภ.เมืองสระแก้วก่อนเตรียมส่งรถจักรยานยนต์คืนเจ้าของที่แท้จริงต่อไปค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ
ตำรวจทางหลวงอยุธยานะคะสกัดจับขบวนการขนแรงงานเถื่อนเข้าประเทศจะมีการเปลี่ยนทะเบียนทุกๆหนึ่งร้อยกิโลเมตรเพื่ออำพรางไปดูการตรวจจับกันก่อนค่ะ
เปิดไซเรนไหมเปิดไซเรนไป
จอดซ้ายจอดซ้ายจอดซ้าย
เปิดไซเรนไปเปิดไซเรนปล่อยปล่อยเปิดไซเรนมา
การบันทึกเสร็จสมบูรณ์
และนี่ก็เป็นภาพขณะที่ตำรวจทางหลวงอยุธยาสกัดจับรถอเนกประสงค์คันหนึ่งบนถนนสายเอเชียขาเข้ากรุงเทพนะคะหลังจากที่สืบทราบว่าจะมีคนขับรถนำพาชาวจีนซึ่งเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์และแรงงานเมียนมาเข้ามาตำรวจสอบสวนกลางรวบอดีตพนักงานขายน้ำมันค่ะหลอกบริษัทส่งน้ำมันเชิดเงินค่าน้ำมันแล้วก็หลบหนีซ่อนตัวอยู่ในบ้านนานกว่าสามปีค่ะ ตำรวจบกปคมนำหมายศาลเข้าไปจับกุมนางสาวระวีวรรณอายุ สี่สิบเอ็ด ปีได้ที่บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดกาฬสินธุ์หลังจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ส่งข้อความอ้างว่าเป็นพนักงานบริษัทผลิตน้ำแข็งขอซื้อน้ำมันดีเซลกับบริษัทแห่งหนึ่งเป็นจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตรแล้วให้จัดส่งไปสองแห่งแต่ว่าหลังจัดส่งน้ำมันเสร็จแล้วกลับบ่ายเบี่ยงไม่ยอมจ่ายเงินกระทั่งผู้เสียหายสอบถามกับโรงผลิตน้ำแข็งโดยตรงจึงรู้ว่าผู้ต้องหาไม่ได้เป็นพนักงานบริษัทและได้จ่ายเงินให้กับผู้ต้องหาไป จึงเข้าแจ้งความดำเนินคดีเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาแต่จากการตรวจสอบประวัติก็พบว่าผู้ต้องหายังมีหมายจับคดียักยอกทรัพย์อีกหนึ่งคดีขณะทำงานเป็นเซลล์ขายน้ำมันและยังถูกขึ้นบัญชีแจ้งเตือนในเว็บเตือนผู้บริโภคให้ระวังการทำธุรกรรมกับบุคคลนี้ด้วยค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ
เป็นเบาหวาน หลุยแนะนำกลูโซน่าพร้อมดื่ม ดื่มที่ไหนก็ง่าย
ไปต่อกันที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะก็มีเหตุปืนเดือดค่ะเรียกว่าชายฉกรรจ์สองคนนั้นผิดใจกันในเรื่องชู้สาวสุดท้ายเคลียร์กันไม่ลงตัวชักปืนยิงกันหวังให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลยค่ะ คดีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงดึกเมื่อวานนี้นะคะทางตำรวจสภ.หาดเจ้าสำราญค่ะเข้าไปตรวจสอบเหตุยิงกันในหมู่บ้านบางทะลุตำบลหาดเจ้าสำราญอำเภอเมืองที่จังหวัดเพชรบุรีที่เกิดเหตุก็พบปลอกกระสุนปืนไม่ทราบขนาดตกอยู่บนถนนกลางหมู่บ้านเป็นจำนวนมากส่วนผู้ที่ถูกยิงชื่อว่านายธนัทค่ะอาสากู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนที่จะเสียชีวิตในเวลาต่อมาและคนก่อเหตุก็คือนายเจษฎากรหรือว่ามาร์คบ้านกลุ่ม
อายุสี่สี่ สามห้า ที่
อายุสามสิบห้าปีเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันกับผู้เสียชีวิตขณะนี้อยู่ระหว่างการหลบหนีล่าสุดนะคะเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้นายเจษฎากรหรือว่ามาร์คบ้านกลุ่มผู้ต้องหาคดีกระทำความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาก็ได้เข้ามอบตัวแล้วที่สภ.หาดเจ้าสำราญอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีจากนั้นพนักงานสอบสวนก็คุมตัวนายมาร์คไปตรวจสอบหาคราบเขม่าวดินปืนและหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อื่นๆก่อนนำตัวนายมาร์คกลับมาควบคุมไว้ที่ห้องขังเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปโดยเบื้องต้นนายมาร์คก็ให้การปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของนายธนัทแต่อย่างใดค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี
ตำรวจเปิดปฏิบัติการตรวจเข้มผับนะคะแล้วก็พบชาวเมียนมาเข้าไปมั่วสุมยาเสพติดรวมถึงขายบุหรี่ไฟฟ้าด้วยค่ะ ตำรวจสน.บางรักเปิดปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด No Drunk No Dealer เข้าปิดล้อมตรวจค้นสถานบันเทิงสองจุดนะคะที่พบเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของชาวเมียนมาเบื้องต้นก็พบว่าทั้งสองร้านไม่มีใบอนุญาตในการเปิดสถานบริการโดยร้านสกายบาร์ค่ะมีนักเที่ยวที่มีสารเสพติดในร่างกาย ยี่สิบเจ็ด คนโดยมี หก คนที่ถูกส่งตัวไปบำบัดรักษาส่วนจุดที่สองร้านผาอันก็พบว่ามีการลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าด้วยมีลูกจ้างทำงานผิดกฎหมายและนักเที่ยวชาวเมียนมาสามคนที่อยู่ในไทยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดและอีกหนึ่งคนหลบหนีเข้าเมืองจึงคุมตัวทั้งหมดไปดำเนินคดีค่ะ
เอช ดี ที วี เพื่อคุณ
ส่วนอีกข่าวนะครับมาดูเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นกลางเมืองตรังนะครับอันนี้ใช้อาวุธสงครามนะครับยิงถล่มกำนันชื่อดังนะครับก็คาดว่าชนวนเหตุมาจากเรื่องของการไปขัดขวางการค้ายาเสพติดในพื้นที่ไปดูภาพกันครับ มาดูกันที่เรื่องบาดหมางของคนที่มีอาชีพเดียวกันนะครับวันดีคืนดีก็จับได้ว่าเพื่อนร่วมอาชีพเนี่ยแอบมาคบหากับแฟนของเขาครับก็เลยมีเรื่องบาดหมางเคยขู่ฆ่ากันมาแล้วด้วยนะครับแล้วคราวนี้เอาปืนมารัวยิงเลยนะอีกฝ่ายหนึ่งนะครับไปดูภาพวินาทีนั้นกันครับ อันนี้เป็นเสียงนะครับตอนที่เขายิงกันแต่ว่าไม่ได้เป็นภาพที่เกิดเหตุนี่นี่นี่ฮะอันนี้ต้องมาดูวงจรปิดมุมนี้ครับเห็นภาพตอนที่นายศิวะอายุสามสิบสี่ปีพกปืนไปยิงใส่นายอนุชาครับเพื่อนร่วมอาชีพที่เขาขับรถสองแถวนะยิงไปถึงเจ็ดนัดนะครับบริเวณหน้าอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งพื้นที่เขตบางขุนเทียนครับเช้ามืดวันที่สองสิงหาที่ผ่านมาแล้วก็พาลูกสองคนขึ้นรถกระบะขับหลบหนีไปย้อนเหตุการณ์กลับไปนะครับเราได้คุยกับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้สรุปได้ว่าเป็นเรื่องราวความหึงหวงแล้วก่อนหน้านี้ครับเขาก็มีการทะเลาะกันมีเรื่องบาดหมางกันอยู่แล้วด้วยเริ่มจากที่ผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่กินกับแฟนตัวเองแล้วก็มีลูกด้วยกันสามคนระหว่างนั้นนะได้ว่าจ้างแฟนสาวของคู่กรณี มาสอนภาษาอังกฤษนะมาสอนพิเศษให้กับลูกแล้วก็ปรากฏว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยแอบไปคบหากับครูสอนพิเศษคนนี้ด้วยครับจนต่อมาภรรยาของผู้เสียชีวิตเนี่ยจับได้
อืม
จับได้แล้วยังไงก็เลยขอเลิกใช่ไหม
โอ้นี่คือเขาไว้ใจนะให้มาสอนพิเศษลูกเนี่ยนะคะนะคะคือระหว่างนั้นเนี่ยแฟนหนุ่มของครูสอนพิเศษเนี่ยเขาก็เริ่มระแคะระคายเหมือนกันแล้วว่าเอ๊ะแฟนตัวเขาเองเนี่ย
เออ อืม
สงสัยน่าจะแอบคบซ้อน
ครับ
จึงไปพูดคุยนะคะกับผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะซึ่งก็เป็นเพื่อนอาชีพเดียวกันคือขับรถรับจ้างสองแถวเหมือนกันเลยแต่คุยกันไม่ลงตัวเริ่มบาดหมางทะเลาะข่มขู่กันเรื่อยมานะคะจนกระทั่งในวันก่อเหตุเนี่ยฝ่ายผู้เสียชีวิตก็ได้นัดเคลียร์ใจสุดท้ายแล้วมันก็เกิดเหตุสลดขึ้นนะคะ
จากอะไร
แต่รู้แค่ว่าเขามี เรื่องกันสามคน
อืม คือมีปัญหากันมานานยัง
สักพักแล้วค่ะ
สักพักแล้วเนาะ คือก็ทะเลาะกันเรื่องผู้หญิงคนเดียว
ใช่
แล้วตอนที่เขาคบกันเนี่ย แฟนเขารู้ไหมระแคะระคายหรือว่ายังไง
รู้
รู้ รู้มานานหรือยังมัน
ก็น่าจะรู้มาสักพักแล้วค่ะไม่นานเขาคงไม่ยิงหรอก
อ๋อก็เลยเก็บความแค้นเอาไว้ อืม พอวันนี้มาเจอกันก็เลย
หนูไม่รู้ว่าเขาเป็นเพราะอะไรเขาถึงยิงแต่คือแบบเหมือนกับว่าเขาขู่
สวัสดีค่ะ
น่าจะแบบยืดกันอะเพราะว่าพี่ที่ตายพี่หนูมันก็คือมันเมา
สวัสดีค่ะพี่
ทางตำรวจสน.ท่าข้ามค่ะแกะรอยกล้องวงจรปิดก่อนจะประสานให้ทางตำรวจสภ.ขุนหาญค่ะจับกุมนายศิวะได้ที่จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็พาตัวกลับมาสอบสวนที่กรุงเทพเบื้องต้นเนี่ยเจ้าตัวยอมรับว่าที่ทำไปเพราะว่าบันดาลโทสะแล้วก็รับไม่ได้ที่อีกฝ่ายเนี่ยมาคบหาแฟนสาวทั้งที่ยังไม่ได้เลิกรากันแล้วก็ยังถูกขู่ว่าจะเอาปืนมายิงก็หลายครั้งจนวันที่เกิดเหตุถูกขู่ท้าทายให้มาดวลปืนกันก็เลยพกปืนไปก่อนที่จะลงมือก่อเหตุแล้วก็หลบหนีค่ะ
มูลเหตุคือโดนข่มขู่
ครับถูกผมก็เลยระแวงครับผมรู้ได้ผมเลยระแวงผมก็เลยเอาหยิบปืนจากในห้องมาไว้
จาก ตาย ข่มขู่ในลักษณะเรื่องอะไร
เรื่องเขาจะมายิงผมนี่แหละ
ยิงเพราะอะไร
ไม่รู้เขาเขาว่าผมเขาได้ยินมาว่าผมจะไปยิงเขาเพราะว่า
กับผู้ตายเนี่ยรู้จักกันมาก่อนไหม
ครับรู้จักกันมาก่อนเพราะว่าเคยเป็นเพื่อนอยู่ในสองแถวด้วยกัน
คือบันดาลโทสะเนื่องจากโดนข่มขู่
ครับแล้วไม่คิดว่าเขาจะเข้ามาอย่างนี้
คือแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะพูดหรือว่าเล่าให้ฟังอย่างหมดเปลือกนะคะแล้วก็ให้การรับสารภาพแต่ก็ต้องโดนข้อหาฆ่าผู้อื่นแล้วก็ความผิดตามพรบอาวุธปืนแต่ก็ขอปฏิเสธที่จะไปทำแผนนะคะเพราะว่าไม่ต้องการให้ลูกเห็นภาพที่ไม่ดีของตนเองตำรวจจึงได้นำตัวไปควบคุมเอาไว้นะคะระหว่างที่รอเตรียมพาตัวไปขออำนาจศาลฝากขังในวันพรุ่งนี้พร้อมยื่นคัดค้านการประกันตัว
ครับ
นั่นหมายความว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันไม่ใช่รักสามเศร้านะ
อ๋อ
มันคือรักสี่เศร้าเลยนะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีคู่ของตัวเองอยู่แล้วอ่ะ
แล้วมีลูกแล้วด้วย
ใช่
ใช่ไหมครับ
เกิดเหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บพัสดุไปรษณีย์พนัสนิคมค่ะคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและกู้ภัยช่วยกันดับเพลิงที่ลุกไหม้โกดังเก็บพัสดุของไปรษณีย์ไทยพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงจึงคุมเพลิงไว้ได้ค่ะจากการตรวจสอบพบพัสดุในโกดังถูกเพลิงไหม้บางส่วนและยังมีพัสดุที่ไฟลุกลามไปไม่ถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างเหตุบ้านทุ่งเหียงบอกว่าช่วงเกิดเหตุมีชาวบ้านติดอยู่ในบ้านถึงสี่คนแต่ได้รับการช่วยเหลือจนปลอดภัยแล้วเบื้องต้นพบมีอาการสำลักควันจึงปฐมพยาบาลก่อนนำส่งโรงพยาบาลส่วนสาเหตุเพลิงไหม้ตำรวจคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรแต่ได้ประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ